รู้หรือไม่ว่า บางบัวทองนนทบุรีมีวัดเก่าแก่อายุกว่า สองร้อย ปี ที่มีสถาปัตยกรรมที่สวยงามอลังการน่าไปเที่ยวเช็คอิน คลิปนี้ไฟจะพาทุกคนไปกันที่วัดบางไผ่ค่ะ สักการะขอพรพระพุทธรูปเก่าแก่หลวงพ่อทอง พระพุทธรูปมงคลศรีสุโขทัย ประดิษฐานอยู่ในพระวิหารโบราณอันสวยงาม อีกทั้งยังมีอาคารโรงเรียนปริยธรรมที่โดดเด่นสวยงาม คล้ายกับพระที่นั่งจักรีมหาปราสาท สิ่งที่โดดเด่นสะดุดตาอีกอย่างก็คือ พระปรางสีทอง มีพระปรางเอกตั้งอยู่ตรงกลาง ถูกรายล้อมด้วยพระปรางองค์เล็กๆอีกสี่องค์ ลวดลายสีทองสวยงามวิจิตรการตา ยิ่งเวลาสีทองสะท้อนแสงแดดยิ่งสวยงามสุดๆไปเลยค่ะ วัดบางไผ่วัดเก่าแก่ที่สวยงามแถมยังใกล้กรุงเทพ ลองหาเวลาไปเที่ยวเช็คอินสักการะขอพรพระพุทธรูปโบราณกันนะคะ แถมการเดินทางก็ง่ายมากๆ นั่งรถไฟฟ้าสายสีม่วงมาลงที่สถานีบางพลู เดินเท้าไปตามถนนบางกรวยไทรน้อยไม่ไกลก็ถึงแล้วค่ะ